แม่เฮ็ดหยังกิน
อ้าวสิป่นปลาเนียนมะเขือใส่กระปูเด้
ป่นปลาใส่บักเขีย
แม่น แม่น
บักเขียหรือบักเขือ เอาสิ
มะเขือนี่ล่ะมะเขือ
เขือ โอ้เนี่ยแสบเลย
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
พี่ก็ต้มคั่วให้มันแห้งๆปกติบางคนเพิ่นก็มัก คั่วใส่น้ำมันแต่ว่าแม่บ่มัก
ไม่เอาไปคั่วใส่หม้อซื่อๆนี่บ่
แม่น
มันจะหอมบ่
มันจั่งหอม ตำง่าย
น่าสิตำซอยแหละ
เอาตำโอ้ยกระปูก็เบิ่งติล่ะ
เอามาใส่
มาแต่บ้านตัว <laughs> ใบตะป่น
กระปูมันกระปู อันนี้ไข่บ่เหลืองหรือว่ามันมันนะ
น้ำมัน
มัน
นะนี่กระปูมัน
ของแซ่บเนาะหากินยากเลยนี่
โอ้ย
แต่บ่ไปหน้าบ่ได้กินเลยเนาะ
เออคันซื้อตัวละ2 บาทพุ้นเด้อ
ซื้อตัวละ2 บาท
แม่นตำเป็นตาแหลกอยู่บ่
ว้ายธรรมดาเด้อ
ตำไปแล้ว
ใส่กระปูนบ่
นี่
อันป่นกระปูหรือป่นปลากัน
ป่นปลาใส่กระปูป่นกระปูใส่ปลา ต้องใส่แว่นนี่
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้น้อยด็อกเตอร์เนาะ มีปลากับใส่แว่น
ใส่กระปูลงนี่โอ้ย
มันก็สิมันเห็นบ่
มันมะเขือ สูตรไผสูตรมันเด้
เป็นหยังเขามีสูตรใด
ของแม่สูตรบ่มักเปื่อย
บ่มักเปื่อยคืออ๋อนี่แข็ง
เออ ได้กินตอนนำ
แข็งแข็งๆจักหน่อย
แม่น
เริ่มสิแหลกแล้วครับ
เสียงโคกหาวๆนี่
จะได้เมียไวบ่
ได้เมียไว <laughs> เยิน
โอ้แตกซะแล้ว
โอ้ยเสียงโคกเยินเป็นตาบ่ได้ผัวง่ายคักเพิ่นว่า
เอาโบราณบ่
น้อยโบราณน้ำนัว
อันนี้คือน้ำต้ม
น้ำต้ม
เออหัวแห่งราดเนอะ <laughs> อันนี้คือผงนัว
ผักหอมเปรย์บ่ได้เก็บมา พอปลูกไว้อยู่ข้างเฮือน
เขาปลูกผักลอยน้ำแล้วก็ปลูกโดยใช้คุอีเม <laughs> โอ้แล้วก็เท่แท้ปะ มันเอาไปเบิดโฟมเลยบ่แม่ <laughs> ธรรมดาตัวนี้แค่กรุงเทพฯเพิ่นเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะครับเนาะ มันผมเอิ้นแต่จักแต่ว่าผักแค่วเลื่อยเพราะว่ามันมีใบนะไอเป็นน้ำหนามขึ้นเลื่อยใบเลื่อยนะครับ ผักแค่วเลื่อย
ขาดบ่ได้คือตัวนี้เด้อ แนวกินกับ
ผักบ่
แม่น ผักกับหมูยอเนี่ย
นี่สูตรพริกไทยดำ วางมือเด้อ
กินกับป่น
สูตรนุ่มสูตรเด้ง กับป่นมะเขือ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แซ่บ จนพอแต่เอ็นได้เห็นกินหมูยอกับป่นมะเขือ แซ่บกว่ากันเสือ มากินข้าวเลยครับเด้อ
แหมมันจังหอมฉุย